สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง Sissie Gypsy นะคะ ในคลิปนี้นะคะ เราจะมาทำนายดวงชะตาของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีตุลประจำเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะการทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยภาพรวมนะ ไม่ได้เจาะจงดวงใครคนใดคนหนึ่งเป็นพิเศษนะคะ ก็อาจจะมีเรื่องที่ตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างกับเพื่อนๆนะคะ ขอให้ฟังไว้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนะ สำหรับช่อง Sissie Gypsy นะคะ เราใช้หลักโหราศาสตร์ไทย พร้อมกับดูดวงโดยใช้ไพ่ยิปซีนะคะ เพื่อนๆสามารถดูตามลัคนาของเพื่อนๆได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าสงสัยว่าตัวเองอะลัคนาอะไร สามารถติดต่อเข้ามาที่ Facebook Sissie Gypsy ได้เลยค่ะ ส่ง message เข้ามา inbox เข้ามา เดี๋ยวเกดจะตอบให้นะคะว่าเพื่อนๆลัคนาอะไรจะได้ดูให้ตรงลัคนาตัวเองนะคะก็ถ้าฟังแล้วชอบก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ หรือว่าอยากเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปก็ฝากกดติดตามช่อง Sissie Gypsy ไว้ด้วย เพื่อที่เราจะได้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะชาวลัคนาราศีตุลนะ สำหรับเดือนนี้ชีวิตของคุณเนี่ยจะมีแต่งาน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 เลยนะคะ แล้วก็ต้องใช้เงินทำงาน เดือนนี้โชคลาภคุณโดดเด่นมากนะด้วยความที่ดาวตัวตนของคุณเนี่ยที่เป็นดาวศุกร์เดือนนี้จะมีการโคจรเข้าสู่เรือนของการทำงาน มันทำให้คุณต้องมีงานที่หนักขึ้น หรือว่าคุณอาจจะโฟกัสในเรื่องของการทำงานนี่แหละ บางคนอาจจะไม่ได้เยอะมาก แต่คุณหางานใหม่เข้ามา งานพิเศษงานเสริม มันทำให้คุณจ้องที่จะทำแต่งานนะ ไม่มีเวลาที่จะพักผ่อนเลย ก็อาจจะเหน็ดเหนื่อยมากขึ้นในเรื่องของการเงินนะคะ ดาวอังคารที่เป็นเจ้าเรือนแห่งดาวที่เป็นเจ้าเรือนการเงินนะคะ เดือนนี้เนี่ยโคจรเข้าสู่ภพมรณะนะ แล้วก็มาเจอดาวมฤตยูด้วย ฉะนั้นเดือนนี้คุณก็ต้องระวังในเรื่องค่าใช้จ่ายให้ดี ใช้อะไรก็อาจจะต้องคิดให้มากขึ้น เพราะว่ามีโอกาสที่คุณจะใช้เงินค่อนข้างมากเลย แล้วก็ในเรื่องดีๆก็จะมีในเรื่องของโชคลาภ ดาวอาทิตย์ที่เป็นดาวแห่งโชคลาภของคุณเนี่ยโคจรเข้าสู่บ้านตัวเอง ทำให้คุณมีโอกาสที่จะได้รับโชครับลาภ หรือว่าได้โชคลาภพิเศษจากกิจการที่คุณทำ หรือว่าอะไรบางอย่างที่คุณได้ทำไปนะคะ แม้กระทั่งเรื่องมีต้องลุ้นหรือว่าต้องเสี่ยงเนี่ยก็มีโอกาสได้เงินจากการลุ้นการเสี่ยงด้วยนะคะเอาเดี๋ยวเราไปดูกันเพิ่มเติมว่าไพ่ยิปซีจะบอกอะไรคุณบ้างนะ ชัดมาก อันนี้ค่ะจะได้ไพ่สิบไม้เท้านะอ่าในด้านการเงินหนึ่งเหรียญ อัศวินถือดาบ ห้าถ้วย หนึ่งถ้วย สิบดาบ เจ็ดเหรียญ ห้าเหรียญ เดอะซัน ราชินีถือดาบ แปดไม้เท้า Judgment สำหรับในเรื่องของตัวคุณนะคะ เดือนนี้เนี่ยค่อนข้างชัดเจนมาก คือคุณทำงานหนักมากนะคะ แล้วก็คุณทุ่มเทให้กับการทำงานเป็นพิเศษ มันมีทั้งในภาพของความเต็มใจแล้วก็ไม่เต็มใจนะ เป็นช่วงที่คุณต้องรับผิดชอบในเรื่องหน้าที่ของการทำงานนะคะ อย่างเพื่อนๆคุณอะด้วยบรรยากาศมากกว่า ทุกคนกระตือรือร้นกับการทำงานของตัวเองมาก ก่อนหน้านี้นิสัยของคุณนะ ชอบความบันเทิง ชอบฟังเพลงนะ ชอบเอ่ออยู่ในบรรยากาศดีๆ จิบไวน์ฟังเพลงนะคะ แต่มาเดือนนี้เนี่ยคุณไม่มีโอกาสที่จะได้มีเวลาว่าง เพื่อที่จะมานั่งจิบไวน์ฟังเพลงเหมือนเคย เดือนนี้เนี่ยงานทุกอย่างมันประดังประเดเข้ามาในชีวิตคุณจนทำให้คุณแทบไม่มีเวลาพักผ่อนเลย ฉะนั้นเนี่ยในเดือนนี้ก็มีความเสี่ยงในเรื่องของปัญหาสุขภาพค่ะ คนที่ทำงานหนักนะ นั่งออฟฟิศนั่งที่โต๊ะอยู่นานๆ มีโอกาสที่จะเกิดโรคออฟฟิศซินโดรม ปวดหลังปวดไหล่เนี่ยต้องระวังให้มากเลยนะคะ แล้วก็เมื่อคุณใช้เวลาเกี่ยวกับในเรื่องของการงานมาก มันทำให้คุณไม่มีเวลาให้ครอบครัว เหมือนคุณบางครั้งเนี่ยด้วยปัญหาของการทำงาน ปัญหาสุขภาพ ทำให้คุณไม่ใส่ใจที่จะให้เวลากับครอบครัว มันทำให้คนในครอบครัวคุณอะรู้สึกว่าทำไมไม่ได้รับการสนใจหรือใส่ใจเท่าที่ควรนะคะ ความสัมพันธ์กับคนรอบตัวของคุณอะก็ดูจะไม่ค่อยที่จะมีความสัมพันธ์กันดีมากนักนะ ฉะนั้นเนี่ยสำคัญเลยคุณต้องแยกแยะงานก็คืองานครอบครัวก็ครอบครัวนะ ชีวิตคุณก็จะมีความสุขมากขึ้นนะคะ ก็ช่วงนี้นะเป็นช่วงที่คุณต้องอดทนให้มากจริงๆเลยนะคะ นอกจากการทำงานแล้วก็เรื่องครอบครัวเนี่ยเขาก็รู้แหละว่าสิ่งที่คุณทำอ่ะคุณทำเพื่อสร้างรากฐานแล้วก็สร้างความมั่นคงให้กับตัวเองแล้วก็เผื่อแผ่ไปถึงคนอื่นด้วยนะ ฉะนั้นน่ะมั่นใจว่าอนาคตน่ะมันจะสดใสแหละ แต่ช่วงเนี้ยจะเป็นช่วงที่คุณต้องอดทนแล้วก็ฝ่าฟันไปให้ได้นะคะ มันเหมือนกับว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณต้องได้รับการพิจารณาอะไรบางอย่างว่าถ้าคุณตั้งใจทำงานเป็นอย่างดี ตั้งใจผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาแล้วคุณจะพบค่ะ คุณจะพบเดอะซัน ฉะนั้นเนี่ยปัญหาหรืออุปสรรคหรือว่างานที่มันมากมายทั้งหลายทั้งปวง มันเข้ามาทำให้คุณมีความก้าวหน้ามากขึ้น อนาคตน่ะมันสดใสแน่นอนนะคะ คุณต้องอดทนให้มากนะ ในเรื่องของการเงินนะคะ รายได้คุณค่อนข้างดี ทำอะไรก็มีโอกาสได้โชคได้ลาภเป็นเงินเป็นทองนะ แต่ว่ามันไม่ได้ได้มาง่ายๆนะ คุณก็ต้องฝ่าฟันแล้วก็ ทำทุกอย่างที่ได้เงินนะคะคือคุณต้องต่อสู้ดิ้นรนแล้วก็เด็ดขาดในเรื่องการทำงานการหาเงินนะเหมือนคุณต้องจะเอาเงินเนี่ยไปลงทุนอะไรบางอย่างนะคะที่สำคัญเลยหรือว่าคุณอาจจะใช้เงินมากในการแก้ไขปัญหาอะไรคือเดือนนี้เนี่ยก็ขึ้นจริงๆด้วยห้าเหรียญเหมือนคุณได้เงินมาแต่คุณมีเหตุที่ต้องใช้เงินนะคะก็น่ากังวลเนาะว่าคุณทำงานหนักเกินไปจนสุขภาพคุณเนี่ยมีอาการเจ็บป่วยหรือทำให้สุขภาพทรุดโทรมทำให้คุณต้องใช้เงินนะคะเพื่อที่จะทำให้แก้ไขปัญหาเรื่องสุขภาพคุณเนี่ยแหละฉะนั้นก็แก้เคล็ดไปเลยก็ได้นะเกดแนะนำให้คุณซื้อประกันชีวิตหรือว่าซื้อวิตามินดีๆเข้ามากินมันจะทำให้สุขภาพคุณดีขึ้นแล้วก็เหมือนกับการใช้เงินเพื่อรักษาสุขภาพด้วยนะคะเดือนนี้นะโชคลาภมาแรงมากเลยมันไม่ได้แค่โชคลาภทางการเงินนะมันก็จะมีทั้งโชคลาภจากการเงินแล้วก็การกินด้วยนะคะก็จะมีคนพาคุณไปเลี้ยงข้าวนะจะมีคนมา support คุณในเรื่องของอาหารการกินด้วยเดือนนี้คุณก็อาจจะทำงานหนักเครียดกินกินเครียดก็อาจจะทำให้น้ำหนักขึ้นได้นะคะแล้วก็มีโชคจากทางไกลด้วยนะคือเดือนนี้คุณชัดเจนมากว่าจะมีโอกาสได้โชคลาภทางการเงินนะคะในเรื่องของการทำงานนะคะช่วงนี้คือคุณต้องรับงานหนักมากเนี่ยงานที่คุณต้องทำส่วนใหญ่เนี่ยปฏิเสธไม่ได้ด้วยเป็นงานที่ได้รับมาคุณต้องทุ่มเทเวลาส่วนใหญ่ไปกับการทำงานมากๆนะคะคือคนที่เป็นเจ้าของกิจการก็ต้องทำงานค่อนข้างมากบางงานก็เหมือนไม่ใช่ทำเพื่อตัวเองอะทำเพื่อคนอื่นแต่คุณก็เต็มใจทำนะช่วงนี้มันเหมือนคุณเป็นคนที่อ่ะใครให้อะไรมาให้ช่วยเหลืออะไรคุณก็ทำตลอดเลยนะคะเพราะว่าเรียกได้ว่ามันจะมีคำสั่งหรือว่ามีบางอย่างที่คุณปฏิเสธไม่ได้มันทำให้คุณต้องทำทุกทุกงานที่เข้ามาหาคุณในช่วงนี้ก็โชคดีนะคะช่วงนี้เหมือนกับถึงแม้ว่าคุณจะได้รับงานที่ค่อนข้างหนักเนี่ยสังคมหรือว่าเพื่อนคุณก็ support คุณแหละเวลาคุณมีปัญหาหรือว่าต้องการความช่วยเหลืออะไรเขาก็จะเข้ามาเพื่อที่จะช่วยคุณแก้ปัญหาแต่ว่าเอาจริงๆนะมันช่วยไม่ได้ทั้งหมดหรอกเพราะว่าปัญหาของตัวเพื่อนคุณอ่ะมันก็ค่อนข้างมากเหมือนกันต่างคนต่างก็ช่วยต้องช่วยเหลือตัวเองนะคะช่วงนี้มันก็เลยหนักหน่อยเนาะเออสำหรับคนที่ทำงานประจำนะคะเดือนนี้งานเข้าเยอะมากนะเอองานเก่างานใหม่งานที่ถูกได้รับคำสั่งมามันทำให้คุณต้องแบกภาระบางคนนี่คือเป็นหนึ่งเดียวในองค์กรที่ได้รับงาน มากมายจากหลายแผนก มันทำให้คุณต้องทำเยอะอะแต่คือสิ่งที่คุณทำช่วงนี้นะเกดบอกเลยว่าอะไรได้รับมาก็ต้องทำนะ เพราะว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันจะเป็นโอกาสเปิดโอกาสที่ดีเลยว่าถ้าเกิดคุณทำแล้วคนในองค์กรคุณจะได้ส่งให้คุณได้รับตำแหน่งที่ดีขึ้น มีความก้าวหน้าในหน้าที่การงานถึงแม้ว่าคุณจะต้องทำงานหนักสักเท่าไหร่ สิ่งดีๆที่ทำไปมันก่อประโยชน์ให้คุณแน่นอน ฉะนั้นทำไปก่อนนะคะ อย่าท้อแล้วก็ต้องระวังสุขภาพด้วยนะ ก็อาจจะต้องกินอาหารดีๆ อะไรที่ทำร้ายสุขภาพนะคะ พวกชานมไข่มุก หรือว่ากาแฟอย่ากินมากนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้สุขภาพคุณเสียนะ แล้วก็อาจจะทำให้อ้วนขึ้นด้วยนะ ฉะนั้นเนี่ยงานที่คุณทำตอนนี้เนี่ยคุณต้องสู้นะ เพราะว่าอนาคตที่สดใสอ่ะมันรออยู่นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีตุลน่ะสู้ต่อไปกับปัญหาและอุปสรรคที่คุณต้องเผชิญนะคะ ในเรื่องของความรักนะ เดือนนี้เนี่ยอย่างที่เห็นเหมือนกับคุณให้ความสนใจในเรื่องของการทำงานมากนะ มันทำให้คุณกับคู่ของคุณอ่ะไม่ได้มีโอกาสใช้ชีวิตหรือมีความสุขร่วมกันสักเท่าไหร่ แต่ว่าแฟนคุณก็เข้าใจค่ะ เพราะว่าต่างคนต่างอยู่ในจุดที่ต้องทำงานเพื่อสร้างรากฐานให้ดีให้กับครอบครัวนะคะ แล้วก็โอกาสที่คุณกับแฟนคุณเนี่ยจะได้ใช้ชีวิตหรือว่ามีความสุขช่วงนี้เนี่ยมันก็อาจจะน้อยลงนะ เพราะว่าต่างคนต่างจ้องที่จะทำงานของตัวเองเพื่อให้ได้ผลที่ดีเพื่อเป้าหมายร่วมกันระหว่างคุณกับคู่ของคุณในอนาคตนะคะ มันเหมือนเนี่ยเดือนนี้เนี่ยคุณกับคู่ของคุณแทบจะไม่ได้มีอะไรตรงกัน แทบจะไม่มีความโรแมนติกอะไรเลยนะ คือคุณอยากจะโรแมนติกแหละ มีเวลานะคะ ก็พากันไปกินข้าว พาไปกินอาหารอร่อยๆ เพื่อที่จะให้ความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่อ่ะยังมีจุดยึดเหนี่ยวให้ต่างคนต่างไม่มุ่งมั่นไปในเรื่องของการทำงานมากเกินไป ก็แบ่งเวลานะคะ ที่สำคัญเลยคุณอาจจะต้องแบ่งเวลาให้ในเรื่องงานรวมถึงครอบครัวและคนรักของคุณด้วยนะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยชีวิตคุณน่ะคือแทนที่จะอยู่อย่างมีความสุข คุณก็อาจจะอยู่แล้วก็เกิดความทุกข์ใจว่าทำไมชีวิตคุณช่วงนี้นะไม่มีความสุขเลย แต่ว่าจริงๆแล้วคือสิ่งที่คุณทำไปหรือสิ่งที่คุณตั้งใจที่จะทำร่วมกันกับแฟนเนี่ยอนาคตมันสดใสอยู่แล้วนะคะ ช่วงนี้ก็ต้องอดทนกันให้มากๆนะคะ ถ้าเป็นคนโสดนะ เดือนนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามานะคะ แล้วคนเข้ามาในชีวิตคุณเนี่ยก็เป็นคนเก่งด้วยนะ ถ้าคุณลองมองนะอาจจะเป็นใครที่เหมือนเขาทำงานของตัวเองอะหรือว่าเป็นคนที่มีกิจการของตัวเองนะ เขาจะ support พาคุณไปดูแล นะคะ แต่ว่าคุณจะไม่ค่อยว่างนะ ช่วงนี้เขาก็ยังมาคอยรับคอยส่งหรือว่าคอยพูดให้กำลังใจคุณนะคะ ก็เหลือตัวคุณแล้วล่ะว่าคุณจะรับไมตรีนั้นหรือเปล่า เพราะว่าคุณมัวแต่สนใจกับการทำงานแล้วก็ไม่ได้สนใจคนอื่นๆสักเท่าไหร่นะคะ ฉะนั้นเนี่ยคุณก็อาจจะต้องจัดเวลานะคะ เพื่อที่จะใช้ชีวิตให้กับตัวเองได้มีความสุขบ้างนะ อย่ามัวแต่ทำงานหนักเกินไปนะคะ ในภาพรวมของชาวลัคนาราศีตุลก็มีเพียงเท่านี้ค่ะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ช่อง Sissie Gypsy ด้วยนะคะ หรือว่าถ้าอยากเจอกันใหม่เนี่ย ฝากกด subscribe แล้วก็กดติดตามไว้เพื่อที่เราจะได้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ อันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ